ขณะนี้ หกนาฬิกาสามสิบเอ็ด นาทีมาติดตามข่าวเช้า Workpoint กันต่อนะครับ ข่าวเช้า Workpoint เล่าข่าวง่ายได้ข่าวเยอะ รับชมทางหน้าจอช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม และช่องทางในการชมออนไลน์ ทาง Facebook Live หรือว่า YouTube Live เข้าไปที่ข่าว Workpoint 23 นะฮะทักทายส่งข้อความกันเข้ามาได้นะครับ มีคนบอกว่าวันนี้กงยูมาอ่านข่าว
โอ้โห
เออ
จ้ะ
ขอบคุณนะฮะผมก็ว่าตัวเองหน้าคล้ายใครสักคนหนึ่งนึกชื่อไม่ออก
ใครใครใครนะ
เออ กงยูกงยู
คือใครวะ
อันนั้นกงยูดาราเกาหลีค่ะพี่
<laughs> อธิบายหน่อย
อ๋อดาราเกาหลี
เออ
ดาราเกาหลีเคยเป็นสามีแห่งชาติมาก่อนด้วยค่ะแล้วก็
เออเออ ครับ
เขาก็เขาก็ยังอยู่ของเขาอะค่ะ แต่อันเนี้ยเป็นจงยูค่ะ
เออ
อืม
เป็นภาคก๊อปปี้ของกงยูอีกทีหนึ่ง
อันนั้นกงยูนี่กงขัง
อันนี้จงยู
เออ
โอ้โห
อ่ะ คุณผู้ชมฮะมีคุณป้าอายุหกสิบนะฮะตกลงไปในบ่อน้ำความลึกเนี่ยเขาบอกว่าของบ่อลงไปเนี่ยประมาณเจ็ดเมตรนะฮะตกลงไปประมาณชั่วโมงนึงแต่ว่าโชคดีว่า
ค่ะ
คุณป้าเนี่ยเกาะเชือกอยู่ก็เลยไม่จมน้ำนะครับทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปช่วยเหลือนะครับนี่ฮะเป็นจังหวะที่โรยตัวลงไปช่วยเหลือคุณป้าคนนี้นะครับ
อืม
โดยเหตุการณ์นี้เกิดที่หมู่เจ็ดบ้านใสบ่อลึกตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรังตอนสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับได้รับแจ้ง เหตุมีผู้หญิงอายุหกสิบตกลงไปในบ่อความลึกเจ็ดเมตรในบ่อมีน้ำอยู่นะครับ โดยคุณป้าคนนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยด้วยนะครับอาศัยอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวพลัดตกลงไปนะฮะ แล้วก็เนี่ย คือพยุงตัวเองด้วยการจับเชือกที่ใช้คล้องกับลูกรอกสำหรับตักน้ำพยุงเอาไว้ไม่ให้จมลงไปในก้นบ่อ ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครตรัง โดยจ่าเอกทรงศักดิ์สงสิงห์หรือหัวหน้าเด่นนะฮะมีได้ทำการโรยตัวลงไปช่วยเหลือนะครับนี่ฮะลงไปเลยนะครับโดยนำเชือกเนี่ยไปผูกไว้กับตัวของคุณป้า แล้วก็ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันดึงร่างของคุณป้าขึ้นมา นี่จังหวะที่ผูกนะครับ ใช้เวลาช่วยเหลือเนี่ยประมาณสักสิบห้านาทีสามารถที่จะนำคุณป้าขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย เออแต่ว่าก็มีอาการอ่อนเพลียนะตกลงไปเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งละ นี่จังหวะดึงขึ้นมานะครับ นี่ฮะ ปลอดภัยนะครับ จ่าเอกทรงศักดิ์สงสิงห์หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครตรังฮะเป็นคนที่ลงไปช่วยนะครับโรยตัวลงไป
ครับ
นี่นะครับก็ เรียกว่าปฏิบัติการได้อย่างสำเร็จลุล่วงด้วยดี
อืม
อืม
นะฮะ
ครับ
เออ